สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ เจอกันที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย 64 มีนบุรีเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้มาอัปเดตรถที่ตามหายากมากสำหรับรุ่นนี้นะครับ มีลูกค้าถามมาเยอะมากสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งที่ราคา safe safe ประหยัดประหยัด ราคาไม่ถึง 400,000 วันนี้มาแล้วครับ นั่นคือเจ้า Toyota Fortuner รุ่นโฉมหน้ายักษ์นะครับ ไฟหยักด้านหน้านะครับ นี่ครับ มาพร้อมตัวท็อปขับ 4 เลยนะครับ เป็นตัว 3.0 4 wheel โฉมปี 09 นะครับ จดปี 2010 ครับ นี่คือ Toyota Fortuner 3.0 นะครับ เป็นตัว D4D Full Time 4 Wheel หน้ายักษ์นะครับ ราคาเพียง 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถครอบครัว 7 ที่นั่งจากราคาหลักล้านนะครับ ตอนนี้เหลือไม่ถึง 400,000 บาท คุ้มค่าน่าใช้งานมากๆสำหรับคันนี้ ใครกำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยครับ หน้ายักษ์เข้ามาแล้วนะครับ Fortuner เอาไปใช้งานอย่างสบายใจเลยครับ เครื่องทนเกียร์ทนคันนี้นะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ สามารถซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์แจ้งได้เลยครับคันนี้ 3.0 D4D นะครับ เป็นตัว Full Time 4 Wheel โฉมหน้ายักษ์ที่ทุกคนถามหากันมานะครับ เข้ามาแล้ว 1 คันนะครับ รุ่นนี้ก็ไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยนะครับ มาไวไปไวแน่นอนครับ การันตีรถสวยยังน่าใช้อยู่สำหรับ Toyota Fortuner หน้ายักษ์ เครื่อง 3,000 ดีเซลนะครับ เป็น Full Time 4 Wheel นะครับ 3.0V น่าใช้งานครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นให้มาไซส์ 17 นิ้ว จะเป็นดิสเบรกคู่หน้านะฮะดัมเบรกหลัง ล้ออัลลอยเดิมโรงงานนะครับ บันไดข้างเป็นดำ มือจับโครเมียม หลังคา มีราวยกซ้ายขวาสีดำ เพิ่มเติมเสริมแหลกหลังคาได้นะครับ ถือว่าเป็นรถครอบครัวนะครับ รุ่นในตำนานที่หลายๆ คนตามหาอยู่สำหรับรถครอบครัวที่ราคาเบาๆนะครับ ราคาย่อมเยาจับต้องได้นะครับ ไม่ถึง 400,000 บาท 399สำหรับคันนี้ นี่ครับ รถสวยเลยคันนี้นะครับ ก็เพิ่งทำสปาภายนอกไปนะครับ เหลือปรับเพิ่มเติมสำหรับตัวภายในนะครับ นี่ครับ รถรับประกันโครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำครับ รับประกันโครงสร้างเดิมสวยๆเลยครับ Fortuner หน้ายักษ์ กุญแจก็เป็นรีโมทนะครับคุณผู้ชมนะครับกุญแจเป็นรีโมทบิดสตาร์ทแบบนี้นะครับ บันไดข้างเดิมครับ โรงงานเลยไม่มีรอยเบียด ล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานไม่มีรอยเบียดนะครับ รับประกันรถสวยมากคันนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ 2 ตำแหน่งนะครับ ซ้ายขวา นี่ครับ เป็นตัว 3.0 Full Time 4 Wheel นะครับ สีบรอนซ์ก็ดูแลรักษาง่ายครับคุณผู้ชม มาดูฝาท้ายกันหน่อยครับ นี่ฮะ ด้านในครับเป็นเบาะ 3 แถว 7 ที่นั่งนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ สามารถพับเก็บแขวนข้างได้ โครงสร้างฝาท้ายเดิมนะครับ รถไม่เคยมีการถอดนะครับน็อตเดิมโรงงานเลยร่องตะเข็บซีลเดิมน็อตเดิมโรงงาน นี่ครับ โครงสร้างฝาท้ายเดิมๆเม็ดอาร์คซีลเดิมตะเข็บเดิม ขอบยางต่างๆนะครับ สมบูรณ์ครับสติ๊กเกอร์เลนบ้านยังอยู่เลย นี่ครับ เฟรมต่างๆ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ในรถที่เป็นปี 2009.2010 แบบนี้นะครับ ค่อนข้างหายากสภาพดีแบบนี้ นี่ครับ รถสวยเลยนะฮะ ระบบแอร์ก็เป็นแอร์เพดานแล้วนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ 3 แถวแบบ 7 ที่นั่ง ระบบแอร์เพดาน ด้านหลังโครงสร้างฝาท้ายน็อตเดิมนะครับ แล้วก็กระจกโคตรเดิมโรงงาน ไม่เคยมีการถอดนะครับ เพราะนั้นมั่นใจเลยว่าคันนี้ไม่มีการเคลม ไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนครับ การันตีโครงสร้างนะครับ สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 ตัวสัญญาณตัวไล่ฝ้าด้านหลัง หลังคาเดิมโรงงานครับ ราวหลังคา นี่ครับ เชื้อเพลิงดีเซล รถสวยคันนี้พร้อมใช้งาน มาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ นี่ฮะเบาะนะครับหัวเบาะคันนี้นะครับ ถอดไปเก็บงานอยู่นะครับสำหรับตัวหัวเบาะนะ เก็บงานหัวเบาะคันนี้ก็ต้องเก็บงานเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ หัวเบาะเก็บงานให้นะครับ ส่วนตัวพนักพิงหรือพื้นเบาะต่างๆ สวยตึงนะครับ ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้ว Information ต่างๆ อยู่ครบหมดเลยนะครับ รถสวยครับคันนี้รับการโครงสร้างเลยนะครับ ก็เป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับ Toyota Fortuner นะครับนี่ครับตะเข็บซีลเดิมเอ็นอาร์คเดิมนะครับนี่ครับเบลเดิมโรงงานเลย ปี 2009 นะครับ คันนี้ได้ 2009.2010 นะครับนี่ครับตัวล็อกนิรภัยของเดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลย กระจกโค้ดเดิมกระจกโค้ดเดิมโรงงานนะครับ แผงประตูก็จะเป็นบุหนังสีเบจนะครับ insert ไปด้วยลายไม้นะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจเช่นกันนะครับ นี่ครับ ชุดบริเวณที่เป็นปุ่มควบคุมกระจกจะเป็นลายไม้นะครับ สวยงาม ให้ดูกันเลยนะครับเรียกว่ารถสวยโครงสร้างเดิมๆ ใครกำลังหาอยู่บ้างครับ นี่ครับเม็ดองเม็ดอาร์คดึงให้ดูกันเลย รถสวยโครงสร้างเดิมครับ Fortuner หน้ายักษ์เข้ามาแล้วนะครับใครหา รถครอบครัว7ที่นั่งราคา นะครับไม่ถึง 400,000 บาทนะครับทางนี้เลย วันนี้มาอัปเดตกันวันที่ 1 มิถุนายนนะครับประเดิมเดือนใหม่นะครับเดือนมิถุนา ใครกำลังมองหาอยู่นะครับใคร อยากได้รุ่นนี้ไปใช้งานถือว่าประหยัดน่าใช้งานมากนะครับได้เครื่อง 3,000 ดีเซลเป็นตัวออโต้ 4 wheel ด้วย นะครับเกียร์ออโต้นะครับ นี่ครับมาพร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อมีเกียร์ 4 ให้ด้วย ขึ้นเหนือล่องใต้สบายๆเลยนะฮะคอนโซลสวยครับ คอนโซลจะเป็น two-tone นะครับสีเทาตัดด้วยสีเบจแล้วก็ insert เป็นด้วยลายไม้ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับคุณผู้ชม หน้าจอนะครับเป็นวิทยุ CD built-in เดิมโรงงานเลยนะครับคุณผู้ชม เหลือเก็บงานพวงมาลัย นะครับเก็บงานหัวเบาะต่างๆเพิ่มเติม นะครับคอนโซลถือว่าสวยเลยนะเฟรมต่างๆนะครับเฟรมต่างๆไม่มีแตกนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็นั่งสบายนะรถ7ที่นั่ง อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานครับ นี่ครับเม็ดอาร์คตะเข็บซีลเดิมโรงงาน ส่องให้ดูกันเลยครับคุณผู้ชมนี่ฮะ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับเข้ามาใหม่1คัน วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่1มิถุนายนนะครับประจำเดือนใหม่ รีวิวอัปเดตกันนะครับแผงประตูสวยเนียนนะครับบุหนัง กระจกโคตรเดิมโรงงานนะครับส่วนคราบกระจกต่างๆคราบน้ำฝน ที่เป็นลายน้ำวันนี้เราคลีนให้หมดนะครับขอบยางเปลี่ยนให้ สภาพคือสวยที่สุดนะครับก่อนรับรถแน่นอน นี่ครับเบาะต่างๆ ปรับสภาพให้แล้วไม่มีขาดครับคุณผู้ชมตึง ไม่มีขาดนะครับ นี่ครับหัวเบาะบางส่วนก็ถอดไปเก็บงานปรับสภาพให้แล้วนะครับ เรียกว่าหลังคาสวยๆเลยคันนี้นะครับหลังคาสวย ราวหลังคาขอบยาง นี่ครับขอบยางต่างๆราวหลังคาเดิมนะครับแล้วก็ตัวราวหลังคาก็สามารถเพิ่มเติมเสริมแรก หลังคาได้สไตล์ทูเล่ได้นะครับ หน้าหลัง ฝั่งซ้ายเดิมๆดูกันไปแล้วนะครับกระจกก็เรียกว่าเป็นโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับคุณผู้ชม 3.0 D4D มีไฟเลี้ยว นะครับบริเวณตรงแก้มแบบนี้นะครับแล้วก็มี กระจกมองมุมด้านซ้ายนะครับไฟหน้าให้มาเป็นโปรเจคเตอร์เลนแล้วนะครับซ้ายขวากระจังหน้าหรือไฟหน้าเป็นแบบเขี้ยวหรือที่เราเรียกว่าตัวหน้ายักษ์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ขอบยางตรงนี้สั่งแล้วนะครับเดี๋ยวใส่ให้นะครับขอบยางเสื่อมสภาพเราใส่ให้ใหม่สำหรับขอบยางกันลมตรงนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ โปรเจคเตอร์เลนซ้ายขวาใสๆเลยนะครับไม่มีแตก ไฟตัดหมอกนะครับนี่ครับ ขัดให้ใหม่นะครับไฟตัดหมอกนะมีมาให้ด้วยล้อแม็กไม่มีรอยเบียดครับดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลังซีรีส์ยางให้มาที่ 265/65 R17 นะครับ มาพร้อมยางปี 2024 4 เส้นเลย 3.0 D4D ซ้ายขวานะครับแก้มไฟเลี้ยว นะครับ นี่ดูฝั่งขวากันบ้างครับคุณผู้ชม เริ่มที่ด้านหลังก่อนเลยนะครับ ฝั่งขวาด้านหลังนะครับ กระจกก็โค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับ กระจกโค้ดเดิมโรงงานนะครับไม่เคยมีการเปลี่ยนแผงประตูสวยครับสีเบจ insert ไปด้วยลายไม้มือจับจะเป็นโครเมียม สติกเกอร์ตัวล็อกนิรภัยซ้ายขวาอยู่ครบเลยนะครับเดิมโรงงาน เบาะ Information นะครับการพับเบาะซ้ายขวา อยู่ครบหมดเลยนะครับพับเบาะก็จะเป็น3ตำแหน่งด้วยกันนะครับ1 2 3พับลงนะครับดึงสลักนะครับ งัดขึ้นนะครับ3 step ด้วยกันนะครับ นี่ฮะพับเบาะ3 step ด้วยกันเดี๋ยวผมขออนุญาต ลองให้ดูกันนะครับ step แรกแล้วก็กดไปแบบนี้ นะครับ step ที่2ก็งัดขึ้น นะครับปลดสลักก็งัดขึ้นแบบนี้คุณผู้ชมนี่ครับ งัดขึ้นแบบนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับสามารถขึ้นไปนั่งแถว3ได้นะครับเบาะก็เป็นเบาะเดิมโรงงานนะตัวสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับ ด้านล่างก็สวยสะอาดสะอ้านพรมต่างๆนะครับ นี่ครับเบาะสามารถพับได้ทั้งซ้ายและขวานะ พับได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ นี่ครับเวลาเราใช้ก็กางออกปลดล็อกแบบนี้ ขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักแขนสำหรับ ช่องที่3นะครับที่วางแก้วน้ำจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ดึงออกมาแบบนี้นี่ครับเป็นที่วางแก้วน้ำอยู่ด้านล่างตรงนี้ นี่ครับรุ่นนี้จะมีคลาสสิกมากมีที่วางแก้วน้ำอยู่ด้านล่างตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นโล้นๆพักแขนนะครับ ระบบแอร์นะครับเป็นแอร์เพดานนะครับคุณผู้ชม แอร์เย็นนะครับตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับแอร์เย็น คันนี้นะครับเข้ามาใหม่นะย้ำว่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ปรับสภาพประมาณ 80% แล้วนะครับตอนนี้ ใครสนใจนะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับเจ้า Toyota Fortuner 3.0 นะครับ D4D นะครับ 4 wheel เกียร์ออโต้ 4 wheel ครับเม็ดองเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานนะครับนี่ครับ มั่นใจได้เลยว่ารถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำต่อ เม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานอยู่ครบ เข้ามาทดลองขับได้นะครับ ที่เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพครับคันนี้ราคาไม่ถึง 400,000 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ 399 นะครับรถสวย นะครับน่าใช้งานมากๆรุ่นนี้ประหยัด มาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับคุณผู้ชมประตูนี้ปิดเบาๆก็สนิท เพราะว่าประตูเดิมนะครับ ฝั่งคนขับก็ได้เบาะปรับไฟฟ้ามา1ตัวนะครับคุณผู้ชม แผงประตูนะครับนี่ครับบริเวณควบคุมกระจกจะเป็นลายไม้แบบนี้กระจกไฟฟ้า4บานออโต้1บานฝั่งคนขับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้าตัว Security สัญญาณการขโมยมีให้ ปรับระดับแสงไฟหน้าปัดเรือนไมล์เบ้ากุญแจไม่มีเยินนะครับ เหลือเก็บงานพวงมาลัยเพิ่มเติมให้นะครับคุณผู้ชม นะครับ cruise control มีให้นะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction ด้วยนะครับ ดีไซน์ของพวงมาลัยรุ่นนี้จะสวยงามนะครับคลาสสิก เป็นแบบดีไซน์4ก้านนะครับพวงมาลัย4ก้านแบบนี้ นี่ครับ multifunction cruise control นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงพวงมาลัยได้เลยนะครับนี่ครับ ควบคุม นะครับระบบต่างๆที่พวงมาลัยได้นะครับ เกียร์ออโต้ นะครับเกียร์ออโต้ แล้วก็มาพร้อมเกียร์4 wheel คือคันนี้นะครับรุ่นนี้นะครับเครื่องทนเกียร์ทน ใช้งานแบบอึดๆเลยนะครับคันนี้ นะครับน่าใช้งาน นะครับถือว่าราคาเนี่ยเบาๆราคาไม่ถึง 400,000 300,000 กว่าบาทครับคุณผู้ชม นี่ครับสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ เบาะปรับให้เรียบร้อยสภาพสวยกริบเลยนะครับ พร้อมใช้งานยาวๆ แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับคอนโซลสวย มีที่วางแก้วน้ำตรงนี้ด้วยครับคุณผู้ชมนี่ครับดึงออกมา เป็นที่วางแก้วน้ำนะครับแล้วก็มือจับต่างๆอยู่ครบหมดเลย นี่ครับเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงาน นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกบานนะครับคุณผู้ชม นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมทุกบานเลยอยู่ครบหมดนะครับก็เรียกว่ารถสวย การันตีโครงสร้างนะครับ ย้ำเลยว่าคันนี้นะครับใครได้ไปใช้งานถือว่าคุ้มค่า นะครับเหลือเก็บงานพวงมาลัยนะครับหัวเบาะบางส่วน ปรับสภาพภายในภายนอกนะครับเพิ่มเติม นะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถดู ระบบดูเลขไมล์กันหน่อยครับคันนี้ เครื่อง 3,000 นะครับ D4D รถก็สตาร์ทติดง่ายนะครับเลขไมล์ ใช้งานเดิมๆไปที่ 140,000 โลโอ้โหถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับคุณผู้ชม รถปี 09 10 นะครับไมล์ 140,000 ถือว่าใช้งานน้อยครับคุณผู้ชม ดูคอนโซลต่างๆยังสวยอยู่เลยครับคุณผู้ชม ไม่มีแตกลายงานนะคอนโซลผิวพรรณดีแผงประตูต่างๆผิวพรรณดี หัวกงหัวเกียร์ต่างๆไม่มีถลอกครับ ก็จะมีแค่ตัวพวงมาลัยนะครับที่ใช้งาน นะครับหนักหน่อยนะครับ มีปรับ สภาพพวงมาลัยให้ใหม่นะครับคุณผู้ชม นี่ครับเครื่องฟิตมากครับคันนี้เครื่อง 3,000 ดีเซล ออโต้ 4 wheel นะครับ ราคา 399 ใครสนใจรีบด่วนนะครับคันนี้ รถเข้าใหม่นะครับ มีที่จุดบุหรี่ต่างๆ ครบเลยนะ ที่จุดบุหรี่ Traction Control ปุ่มเปิดแอร์หลัง Parking Sensor มีเซ็นเซอร์หลังนะครับ Parking Sensor ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัว Power Outlet นะครับ มีช่องใส่ของบริเวณข้างๆนี่นะครับ คอนโซลแอร์นี่ครับวิทยุก็เป็น CD FM AM เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เป็น D3 เกียร์ออโต้เป็น 4 สปีดนะครับ เซ็นเซอร์มีให้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ เซ็นเซอร์มีให้เกียร์ 4 wheel ขึ้นเหนือล่องใต้ ขึ้นดอยสบายๆเลย ไฟส่องสว่างเป็นสี warm เปิดตรงข้างๆที่ใส่แว่นตานะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่แว่นตา ตัวบังแดดนะครับ มีกระจกให้นะครับ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับ ตัวบังแดดของเดิมโรงงานเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ถ้าใครคุ้นเคยกับพวกวีโก้นะครับนี่ครับ บอกรายละเอียดตัว information ต่างๆ ครบหมดเลยนะครับ มือจับ tweeter หูช้างลำโพง ซ้ายขวา แอร์แบ็กคู่หน้านะครับคุณผู้ชม กระจกมองข้างก็พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า แอร์เย็นนะครับคันนี้ แอร์เย็นนะ กระจกออโต้ฝั่งคนขับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้กระจกมองข้างจะไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่บริเวณตรงแก้มซ้ายขวาเมื่อสักครู่ที่ให้ดู เดี๋ยวลองเปิดระบบไฟหน้าให้ดูกันหน่อย เปิดระบบไฟให้ดูกันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ โอ้โห คันนี้เข้ามาใหม่นะ ใครที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับสำหรับ Toyota Fortuner โฉมหน้ายักษ์ที่หากันอยู่นะครับ นี่ครับ ไฟท้ายแบบนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์ให้ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นไฟท้ายแบบนี้เลยนะครับ มีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุด ล้อยางอะไหล่ด้านหลังอยู่ครบเลยนะฮะ มีเซ็นเซอร์ มีไฟทับทิมให้นะครับ รถสวย รับประกันโครงสร้างเดิมครับ เชื้อเพลิงนะครับ เป็นดีเซลนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เป็นดีเซลนะครับ เชื้อเพลิงดีเซล นี่ครับ ฝาน้ำมันเดิมๆเลย รถสวยมากคันนี้นะครับคุณผู้ชม Fortuner โฉมหน้ายักษ์นะครับ จากราคาหลักล้านเหลือเพียงแค่ไม่ถึง 400,000 บาท คุ้มน่าใช้งานมากๆนะครับ รอปรับสภาพเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ก็ไปได้ 80% แล้วนะกระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า ไฟเลี้ยว รุ่นนี้อยู่ตรงแก้มแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้นะครับ ซ้ายขวา ติดครบหมดนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ไฟหน้าสวยใสเลยนะครับไฟตัดหมอกติดหมดนะครับ เหลือปรับสภาพทำความสะอาดมาดูห้องเครื่องกันนะครับนี่ครับเครื่องยนต์เป็น D4D นะครับ เพจเดิมโรงงานนะครับ แผ่นเพจแนบสนิทกับคานไม่มีงัดแงะ นะฮะ December ปี 09 ก็เป็นปี 09.2010 นะครับ นี่ครับฝาโปร่งเดิมนะแผ่นกันความร้อนยังอยู่เลยนะครับเหลือสปาเก็บงาน ตัวปั๊มโตโยต้ายังอยู่ครบหมดเลย สติกเกอร์คำเตือนต่างๆยังอยู่ครบครับ ใครสนใจรีบด่วนนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เหลือปรับสภาพแล้วก็เปลี่ยนตัว นี่ครับ หม้อปัดน้ำฝนนะครับใส่น้ำปัดน้ำฝน เครื่องยนต์เดินเรียบไม่มีสะดุดครับคุณผู้ชม เอาละครับวันนี้มาอัปเดตกันนะครับสำหรับ Toyota Fortuner โฉมหน้ายักษ์ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับราคาจับต้องได้ถือว่าราคาประหยัดเลย นะครับเน้นที่เป็นแบรนด์หลักนะครับ อะไหล่หาง่ายนะครับ เครื่องทนเกียร์ทนนะครับเป็น Toyota นี่เลยนะครับแน่นอนชัดเจนเอาไว้ใช้งานต่างจังหวัดได้นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือว่าพ่อแม่ที่ต้องการรถ safe เอาไว้ส่งลูกไปโรงเรียนขับไปเที่ยวนะครับต่างจังหวัดได้นะครับดูแลรักษาง่ายไม่ยุ่งยากไม่จุกจิก maintenance ง่าย และก็ราคาจับต้องได้ต้องคันนี้เลยครับคุณผู้ชมนี่คือโฉม Fortuner โฉมรุ่นที่2นะครับโฉมที่2เพราะโฉมแรกจะเป็นตัวหน้าวีโก้แล้วก็มาโฉมหน้ายักษ์ นะแล้วก็ถัดไปจะเป็นโฉมแชมป์นะครับแล้วก็มาโฉม All New แล้วก็โฉมปัจจุบันจะเป็นตัว Legender แบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ถือว่าน่าใช้งานมากๆเลยคุ้มค่าแน่นอนครับวันนี้เราดูแลหลังการขายให้ทุกคันนะครับมีบริการ นะครับ24 ชั่วโมงให้1 ปีดูแลฉุกเฉิน24 ชั่วโมงเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์สปาภายในภายนอกเก็บงานในส่วนต่างๆที่แจ้งไปอย่างเช่นตัวพวงมาลัยหัวเบาะต่างๆเก็บงานให้ใหม่ คือลูกค้ารับเราไปใช้งานก็คือได้ใหม่ๆไปใช้เลยนะครับใช้ยาวๆคุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอนวันนี้ฝากไว้ด้วยครับ รุ่นนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยนะครับถ้าสนใจอย่างไรก็รีบแจ้งนิดนึงนะครับก่อนรถติดจองนะครับ ล่าสุดนี้ก็โอนจองมาจากพัทลุงตอนนี้กำลัง จัดไฟแนนซ์นะครับผม มีจากสุราษฎร์ก็มีนะครับ จากเพชรบูรณ์ก็มานะครับทั่วประเทศไทยเลย ใครที่เป็น FC นะครับทาง Channel ของต้นยูสคาร์อยู่แล้วก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับในการโอนจองโอนเข้าบัญชีบริษัทนะครับโดยตรงนะครับผมกรณีจัดแนนไม่ผ่านนะครับหรือไม่ได้รับรถทุกกรณีเราคืนมัดจำให้นะครับทางร้านไม่มีนโยบายยึดมัดจำลูกค้านะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสนใจคันนี้ติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับ Fortuner 3.0 4 Wheel นะครับปี 2009-2010 โฉมหน้ายักษ์ที่เราตามหากันเข้ามาแล้วครับสนใจรีบด่วนเลยเลขไมล์ 140,000 กิโลราคา 300,000 กว่าบาทคุ้มค่าแน่นอนครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ